สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับรับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปีพ.ศ. 2542 นะครับผม องค์นี้ก็เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มีชื่อรุ่นว่านะครับรุ่นกฐินปีพ.ศ. 2542 นะครับเนื้อว่านหลังทองคำ เนื้อว่านหลังทองคำพิมพ์ใหญ่นะครับจะสร้างจำนวนนะครับ999 องค์เท่านั้นนะครับผม เป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับใส่โค้ดทองคำหรือเขาเรียกว่ากระดุมทองคำนะครับองค์นี้มีกล่องเดิมพร้อมนะครับ รุ่นนี้นะครับให้การยอมรับนะครับว่าทันท่านอาจารย์นองร่วมปลุกเสกนะครับผม องค์นี้ผมก็ไปเลี่ยมเงินมาให้แล้วนะครับทำมาเกือบ 2,000 บาทนะครับเลี่ยมเงินยกซุ้ม อันนี้ทำมาพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงที่แล้วเนี่ยผมเตรียมตัวสอบหลายเดือนนะครับก็เลยเลี่ยมพระมาเนี่ยเป็นร้อยองค์นะครับทั้งเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมเงินเนี่ย นะครับแต่ว่าไม่มีเวลาทำคลิปนะครับตอนนี้ก็สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ นำพระที่ตัวเองเตรียมไว้เนี่ยมาลุยทำช่องต่อนะครับ นี่เป็นเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่หลังทองคำ เงินเนี่ยที่เลี่ยมเนี่ยเป็นงานเกรดเดียวนะครับกับ เลี่ยมทองนะครับเพราะว่าทำโดยช่างทอง ดูนะครับ หัวสิงยกซุ้มเหมือนกันลายเหมือนกันเปี้ยนะครับ เป็นงานช่าง ทองคำนะครับ ก็เขาก็จะคิดค่าช่างแพงนิดนึงนะครับแต่ว่างานเนี่ยสวยมาตรฐานเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ หัวสิงหนาๆ เนี่ยเราเลี่ยมเราเน้นสวยนะครับหัวสิงหนาๆข้างแกะลายลึกๆแล้วก็ลายพญานาค กันน้ำนะครับเลี่ยมกันน้ำ หลังทองคำนะครับ พิมพ์พระนะครับถอดจาก <coughs> พิมพ์พระเนี่ย <coughs> ถอดจาก หลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ปีพ.ศ. 2497 นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ นำมาสร้างเป็นพิมพ์นี้แล้วก็ใช้เนื้อว่านเก่านะครับปี 2497 เนี่ย นะครับ มาสร้างเป็นพระรุ่นนี้นะครับผม เรียกได้ว่าทั้งเนื้อและพิมพ์คือ แบบเดียวกับปี 97 นะครับเนื้อ 97 พิมพ์เดียวกับปี 97 เราจะเห็นว่าพระปี 42 ทำไมเนื้อเก่าขนาดนี้นะครับ นี่คือฐานบัวนะครับ หัวเข่า มือประสานเนี่ย คาบว่านนะครับต่างๆ ปากติด จมูกติดสวยนะครับ หน้าผากลึก หน้าผากนี่เนื้อเต็มนะครับ จมูกโด่ง หูติด พระองค์นี้สวยนะครับ เป็นเนื้อว่านที่เรียกว่าสวยอีกหนึ่งองค์เลย เลี่ยมเราจะส่องยากนิดนึง ผมก็จะพยายามนะครับ แต่ยากจริง แต่ดูอย่างนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ โอเคแล้วนะครับ ในฟาร์มสวยคม หน้าตาติดชัดนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านหลัง นี่เป็นโค้ด หรือว่ากระดุมทองคำนะครับ มีสนิมทองด้วยนะครับ ถ้าพระเหรียญทองคำเก่าๆเนี่ยมีส้มๆแบบนี้นี่แท้ไป 90% เลยนะครับ เพราะว่าทองคำเนี่ย ถ้ามีอายุผ่านเวลาไปนิดนึงเนี่ยเขาจะขึ้นส้มๆแบบนี้นะครับ เรียกสนิมทองนะครับ นี่ดูมีแร่ มีแร่นะครับ คลิปนี้ผมอาจจะตั้งไฟไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ต้องขออภัย นี่คือโค้ดหน้าจันทิมนะครับ มีกล่องเดิมพร้อมพระนอนกล่องมาหลายปีดีดักนะครับ ใช้แทนปี 97 ได้เลยนะครับพระรุ่นนี้เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันเนื้อเดียวกัน แล้วก็ออกวัดช้างให้โดยตรงนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับผมเปิดราคาไว้ที่ 16,500 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม 0988 นะครับ 541 366 เชษนะครับ รับประกันแท้นะครับให้ตลอดชีพนะครับผม 16,500 บาทนะครับพร้อมกล้องเดิมนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพ ชุบ น่าสนใจนะครับองค์นี้นะครับหน้าแขวนนะครับ โทร 098-8541366 เชนนะครับแล้วก็มี พระเครื่องนะครับในช่องเนี่ย อีก มากมายเลยนะครับเชิญเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่ สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะทำคลิปลงไปนะครับเป็นเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อทวดอาจารย์นองวัดไทรขาวปีพ.ศ. 2542 นะครับผมรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะครับองค์นี้เป็นทองแดงผิวไฟ ผมเปิดไว้ที่ 3,200 บาทนะครับนี้นะครับ เล็กๆนะครับน่าใช้ สวยด้วยนะครับไม่ผ่านการใช้งานผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับ ผิวไฟแดงแป๊ดเลย แล้วก็ส่วนชุบนิกเกิลนะครับจะเป็นบล็อกคอ L นะครับ ชุบนิกเกิลนี่ก็จะ เปิดไว้ 3,700 นะครับ ชุบนิกเกิลบล็อกคอ L นิยมสุดนะครับ 3,700 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับเม็ดแตงเนี่ยจะเอาไปคู่ก็ได้นะครับ เม็ดแตงรุ่นแรกจันนองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ